เรื่องของไต้หวันเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นความเสี่ยงสูงสุด นะครับในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์สำหรับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของเราเลย ตอนปี 2015-16 เนี่ยปรากฏว่าไอ้ One Country Two System มันไม่ work แล้วก็เกิดการ แสดงท่าทีไม่พอใจของคนฮ่องกงส่วนหนึ่งอย่างมากเลยจนกระทั่งจีนก็ใช้ไม้แข็งแล้วก็ปราบไปจนหมด อันเนี้ยมันส่งผลตรงที่ว่า ไต้หวันเห็นอย่างนี้ไต้หวันก็ยิ่ง ออกห่างจากจีน ถ้าสมมุติว่าในที่สุดแล้วจีนสามารถจะยึด ไต้หวันออกไปได้นะครับ โดยที่อเมริกาสู้จีนไม่ได้เนี่ยลองนึกภาพดูว่าในเชิงของภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับ จีนคุมไต้หวันได้เนี่ย ทางผ่านทางเดินเรือผ่านไปสู่เกาหลีก็ดี ไปสู่ญี่ปุ่นก็ดีเนี่ย ก็จีนก็จะคุมเชิงได้หมดเลยนะครับ กรณีอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่า เกาหลีก็ต้องเปลี่ยนท่าที ไปเข้าข้างจีน ญี่ปุ่นเองก็ต้องเปลี่ยนท่าทีไปเข้าข้างจีนสำหรับอเมริกาตรงนี้คงยอมรับไม่ได้เพราะในเชิงเศรษฐกิจ ก็ต้องยอมรับภูมิภาคเอเชียเนี่ยเป็นภูมิภาคที่ จะเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีอัตราการขยายตัวที่สูงมาก อเมริกาไม่ต้องการจะสูญเสียผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจตรงนี้ อเมริกาจึงให้ความสำคัญอย่างมากกับเอเปก
Live long and prosper ชวนคิดชีวิตและการเงิน กับดร.ศุภวุฒิสายเชื้อ
สวัสดีครับ Live Long and Prosper นะครับ วันนี้อยากจะคุยตอนที่ 2 ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับจีนแล้วก็ไต้หวัน ในความเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่า เรื่องของไต้หวันเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นความเสี่ยงสูงสุด นะครับในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์สำหรับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของเราเลย นะครับ อย่างที่เราทราบดีว่าเดิมทีเนี่ยทุกคนก็คาดหวังว่าเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้จะสามารถจะกล้อมแกล้มไปได้ที่ผมเล่าคราวที่แล้วเรื่องของ strategic ambiguity เนี่ยเป็นการซื้อเวลา ให้ เรื่องของจีนกับไต้หวันเนี่ยลงตัว ถามว่าเดิมทีนึกว่าการซื้อเวลาเนี่ยจะออกมาเป็นลักษณะอย่างไร ถ้าจำได้ตอนปี 1997 เนี่ยก็มีการที่อังกฤษเนี่ยต้องคืน เกาะฮ่องกงให้กับจีน ซึ่งตรงนั้นก็ตกลงกันอย่างดิบดีว่า ฮ่องกงเนี่ยจะมีอิสระในระดับหนึ่งนะครับภายใต้ระบบ one country two system ก็คือฮ่องกงก็ระบบหนึ่ง นะครับจีนก็ระบบหนึ่งแต่ว่าเป็นหนึ่งเดียวประเทศหนึ่งเดียว อย่างที่เราทราบนะครับตอนปี 2015-16 เนี่ยปรากฏว่าไอ้ one country two system มันไม่ work แล้วก็เกิดการ แสดงท่าทีไม่พอใจของคนฮ่องกงส่วนหนึ่งอย่างมากเลยจนกระทั่งจีนก็ใช้ไม้แข็งแล้วก็ปราบไปจนหมด อันเนี้ยมันส่งผลตรงที่ว่า ไต้หวันเห็นอย่างนี้ไต้หวันก็ยิ่ง ออกห่างจากจีนแล้วก็นับวันเนี่ยคนไต้หวันก็ยิ่งต้องการที่จะ ไม่เข้าไปใกล้จีนมากขึ้นผิดกับที่คาดการเอาไว้เดิมเมื่อศตวรรษที่แล้วนะครับว่านึกว่าเดี๋ยวก็อาจจะสามารถที่จะควบรวมกันได้อย่างสันติโดยมีสันติภาพ มาวันนี้เนี่ยเราเห็นเลยว่าความระหองระแหงเนี่ยมีแต่เพิ่มขึ้นผมเล่าให้ฟังคราวที่แล้วว่าถึงขนาดอเมริกากำลังเสนอร่างกฎหมายที่จะส่งอาวุธให้กับไต้หวันไปอย่างต่อเนื่องไป5ปีเนี่ยก็ถือว่าสถานการณ์ผมคิดว่าค่อนข้างจะตึงเครียดได้อย่างมากนะครับคราวนี้ถามว่าไต้หวันเนี่ยนอกจากมีความสำคัญในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับยังมีความสำคัญอื่นๆใดอีกหรือเปล่า ในตัวของมันเองเนี่ยไต้หวันมีความสำคัญในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์เพราะว่าถ้าสมมุติว่าในที่สุดแล้วจีนสามารถจะยึด ไต้หวันออกไปได้นะครับโดยที่อเมริกาสู้จีนไม่ได้เนี่ยลองนึกภาพดูว่าในเชิงของภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับ จีนคุมไต้หวันได้เนี่ย ทางผ่านทางเดินเรือผ่านไปสู่เกาหลีก็ดีไปสู่ญี่ปุ่นก็ดีเนี่ย ก็จีนก็จะคุมเชิงได้หมดเลยนะครับกรณีอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่า เกาหลีก็ต้องเปลี่ยนท่าที ไปเข้าข้างจีนญี่ปุ่นเองก็ต้องเปลี่ยนท่าทีไปเข้าข้างจีนแล้วก็อเมริกาคงจะมีฐานทัพอยู่ที่ ภูมิภาคนี้ต่อไปคงยาก พูดง่ายจริงๆแล้วเนี่ยความน่าเชื่อถือหรือศักยภาพของอเมริกาในภูมิภาคนี้ ก็คงหมดไปเลยแล้วก็ภูมิภาคนี้คงจะต้องเป็น เหมือนกับ ภูมิภาคที่จีนควบคุมได้เต็มที่นะครับโดยที่อเมริกาเนี่ยถูกไล่ออกไปสำหรับอเมริกาตรงนี้คงยอมรับไม่ได้เพราะในเชิงเศรษฐกิจ ก็ต้องยอมรับภูมิภาคเอเชียเนี่ยเป็นภูมิภาคที่ จะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีอัตราการขยายตัวที่สูงมากอเมริกาไม่ต้องการจะสูญเสียผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจตรงนี้อเมริกาจึงให้ความสำคัญอย่างมากกับเอเปกเป็นต้น นะครับคราวนี้ไต้หวันโดยตัวของเขาเองเนี่ยก็มีความสำคัญอย่างมากนะครับในส่วนที่ไต้หวันเนี่ยผมคิดว่าคนถ้าไปดูผิวเผินจะไม่รู้เลยว่าไต้หวันที่มีประชากร 25-26 ล้านคนเนี่ย เป็น ผู้เล่นหลักในเรื่องของ เซมิคอนดักเตอร์ นะครับเซมิคอนดักเตอร์อย่างที่เราทราบเนี่ยเป็นเหมือนกับ พื้นฐานของทุกอย่างที่เราใช้ ทุกอย่างที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาอันนี้กล้องที่เราถ่ายอยู่ รถยนต์ทุกคันก็ต้องใช้เซมิคอนดักเตอร์หมดเลย เป็น building block ของทุกอย่างที่เราใช้อยู่ โทรศัพท์ iPhone อะไรแน่นอนคอมพิวเตอร์ทุกอย่างใช้เซมิคอนดักเตอร์หมด ในส่วนของตลาดเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยประเทศที่ ใช้เซมิคอนดักเตอร์มากที่สุดในโลก คือมีสัดส่วนของการใช้เซมิคอนดักเตอร์มากถึง 60% คือประเทศจีนนะครับ จีนใช้เซมิคอนดักเตอร์ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวเองผลิตเพื่อประเทศตัวเองและผลิตเพื่อส่งออกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ที่น่าสนใจคือหน้าต่อไปที่ผมอยากจะให้ดู ที่เป็นรูปวงกลมเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าแต่ผู้ผลิต เซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย คือ TSMC ไต้หวัน Semiconductor Corporation ที่ผลิตเซมิคอนดักเตอร์มีสัดส่วน ตลาด 54% ประเทศไต้หวันเนี่ยประเทศเดียวประเทศเล็กๆเนี่ยนะครับประชากร1ใน3ของประเทศไทยเนี่ย ไม่ถึง1ในกว่า1ใน3นิดหน่อยเนี่ย มี Market Share อยู่ 63% 63% ส่วนประเทศจีนเองมีแชมเปี้ยนอยู่คนเดียวคือ SMIC มีสัดส่วนของตลาดอยู่แค่ 5% แล้วประเทศจีนทั้งประเทศเนี่ยมีสัดส่วนในเซมิคอนดักเตอร์ส่วนการผลิตแค่ 6% นั่นเอง ผู้ผลิตรายใหญ่อีกคนหนึ่งคือใครครับ คือ Samsung Market Share ประมาณ 17% แล้วก็ประเทศเกาหลีใต้เองก็ 18% เพราะฉะนั้นลองนึกภาพสิภูมิภาคนี้ไต้หวันกับเกาหลีซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ บวกกันเนี่ยมีสัดส่วน Market Share ของตลาด Semiconductor ทั้งโลกเนี่ยนะครับ ถ้าดูบวกกันเนี่ยจะเห็นว่าเท่ากับ 80% เลย ฉะนั้นในเชิงของ เศรษฐกิจในเชิงของเทคโนโลยีเนี่ย ไต้หวันกับ เกาหลีใต้มีความสำคัญมหาศาลเลยสำหรับ โลกและสำหรับอเมริกานะครับ หน้าต่อไปที่ผมอยากให้ดูคือยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมันจะมีหลายระดับนะครับเซมิคอนดักเตอร์ยิ่งใหญ่ ก็เป็นยิ่งเป็นเซมิคอนดักเตอร์ที่ทำผลิตได้ง่ายคือเป็นของพื้นๆนะครับใหญ่เนี่ยเขาวัดยังไงวัดด้วยนาโนมิเตอร์ อย่างเช่นที่เกินกว่า 130 นาโนมิเตอร์ถือว่าใหญ่มากนะครับแล้วก็มีเล็กลงมาเรื่อยๆ 90-45 นาโนมิเตอร์ ซึ่งอันนี้จะมีส่วนที่ใช้ในรถยนต์ 32 ก็มีใช้รถยนต์บ้าง แต่เริ่มอันนี้จะใช้ในพวก โทรศัพท์อะไรต่างๆแล้ว แต่ล่าสุดตอนหลังเนี่ยของที่ดีจริงๆ ของที่ล้ำหน้าจริงๆเนี่ยคือที่อยู่ใน 5-10 นาโนมิเตอร์ นะครับ ล่าสุดตอนหลังๆเนี่ยกำลังจะค่อยๆไปเลยไปจากนั้นอีกกำลังพูดถึง 3 นาโนมิเตอร์ แต่ในรูปนี้สิ่งที่น่าสนใจที่ผมอยากให้ดูก็คือว่า สำหรับ ชิปหรือเซมิคอนดักเตอร์ที่ล้ำหน้าที่สุดเนี่ยนะครับคือ 5-10 นาโนมิเตอร์เนี่ย TSMC เป็นผู้ผลิตแล้วก็มีสัดส่วนแบ่งของตลาด 80% นะครับ แล้วตอนนี้สิ่งที่จีนไม่พอใจมากที่สุด คือจีนเองตอนนี้ ผลิต ชิปเองได้ เล็กสุดเนี่ย แค่7นะตั้ง7นาโนมิเตอร์ และไอ้7เนี่ยก็ผลิตได้อย่างลำบากยากเย็นเพราะอเมริกาบล็อกทุกอย่าง นะครับ จริงๆแล้วตอนนี้จีนยังผลิตได้ประมาณแค่10กว่านาโนมิเตอร์ที่ผลิตได้เยอะๆนะ ถามว่าถ้าเกิดมีการไต้หวันเป็นอะไรไป TSMC เป็นอะไรไปด้วยไหมเป็นนะครับ แต่ถามว่าถ้าสมมติว่าเกิดจีนยึด ไต้หวันแล้วไปยึด TSMC เนี่ยจีนจะดีขึ้นไหม ก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้น เพราะในสุดแล้วจีนเขาก็ต้องไอ้ TSMC ก็จริงๆเนี่ยก็ยังมี โรงงานที่อื่นด้วย แล้วก็ต้องใช้ชิ้นส่วนจากที่อื่นเยอะแยะรวมที่อเมริกาด้วย ยึดไปจีนก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ ย้ำนะครับ ยึดไปจีนก็ไม่ใช่ว่าจะผลิตไอ้5นาโนมิเตอร์10นาโนมิเตอร์ได้ แต่ก็ทำให้ทั้งโลกสะเทือนแน่นอน ฉะนั้น ถ้าเรานึกว่ารัสเซียบุกยูเครนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ผมรับรองเลยว่าถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับไต้หวันเนี่ยใหญ่กว่าเรื่องของยูเครนเนี่ยอย่างน้อย10เท่าเลย เพราะว่า TSMC สำคัญเหลือเกิน แล้วก็เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยไม่รู้จะไปเอาจาก ที่ไหน ถ้าไม่ได้จาก TSMC นะครับ แต่เหนือจาก TSMC ก็ยังมีอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็คือ ASML อันนี้ ต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงว่า TSMC สิ่งที่เขาเก่งเนี่ยคือเขาเก่งในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ นะครับแล้วก็อย่างที่บอกยิ่งผลิตอันเล็กเนี่ยก็ยิ่งผลิตยากแล้วไอ้โรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่เรียกว่า Foundry เนี่ยก็เป็นโรงงานที่กว่าจะสร้างมาได้แพงมากๆ คือราคาค่าสร้างเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเป็นพันล้านเหรียญหรืออาจจะถึง 3,000 4,000 ล้านเหรียญเลย ก็คืออาจจะได้ถึงประมาณแสนล้านบาทในโรงงานโรงงานเดียว นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังจะต้องมีไฟฟ้าที่เสถียรมากๆ จะต้องมีน้ำให้เพียงพอในการผลิตด้วย แต่เหนือไปกว่านั้นเนี่ย มันต้องมีเครื่องที่ใช้ผลิตชิปพวกนี้ เครื่องที่ว่าเนี่ยมันเป็นเครื่องที่มี2ส่วนนะครับ เครื่องพื้นๆอันหนึ่งชื่อว่า Deep Ultraviolet Lithography DUV แล้วก็มีเครื่องที่ล่าสุดที่ออกมาใหม่เนี่ยชื่อว่า Extreme Ultraviolet Lithography หรือ EUV เชื่อไหมครับมีประเทศเดียวในโลกนี้ที่ผลิตไอ้เครื่องนี้ คือบริษัทคือประเทศเนเธอร์แลนด์บริษัทชื่อ ASML แล้วบริษัทเนี้ยก็ถูกสั่งอเมริกาเนี่ยล็อบบี้ ไม่ให้บริษัทนี้ไม่ให้ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ย ขายเครื่องนี้ให้กับจีน อันนี้ไอ้เครื่องนี้ถ้าดูในรูปให้ผมให้ดูนะครับเครื่องนี้ใหญ่มากเลยเครื่องหนึ่งใหญ่เท่ากับเหมือนกับห้องนอนเล็กๆห้องหนึ่งเลย และเครื่องนี้ ตามที่เขาบอกนะครับหนัก180 ตัน แล้วก็ขายไปเครื่องละเบาๆแค่125ล้านเหรียญต่อเครื่อง นะครับเพราะฉะนั้น นี่แหละคือสิ่งที่จะเป็นทำให้จีนมีปัญหาอยู่มากเลยตอนนี้ว่าจีนเนี่ย จะสามารถที่จะเอาไอ้เครื่อง EUV ได้ยังไงคือตอนนี้จีนตามเท่าที่ผมทราบนะครับจีนเนี่ยเขาเป็นนกรู้ เขาเรียกไปกว้านซื้อสั่งซื้อไอ้ DUV หรือ Deep Ultraviolet Lithography เครื่องเนี่ยมาสต็อกไว้แล้วประมาณหลายสิบเครื่องเลยแต่ไอ้เครื่อง DUV เนี่ยมันยังผลิตเซมิคอนดักเตอร์ขนาดเล็กได้ไม่ดี นะครับเท่ากับ EUV นะครับหน้าสุดท้ายก็คือให้ดูว่า ตอนนี้โลกกำลังจะเดินไปสู่ ชิปขนาดเล็กที่3นาโนมิเตอร์นี่คือแผนการของ ASML ที่เขาจะผลิตเครื่อง ให้ไปผลิต3นาโนมิเตอร์แล้วล่าสุดเข้าใจว่า TSMC เองก็จะใช้เครื่องนี้แล้วไปตั้ง โรง Foundry โรงผลิตชิปใหม่เนี่ยอันนี้อเมริกาบอกให้ไปเลยไปอาริโซนาเลย นะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอย่างนี้ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ จีนคงรู้สึกคับแค้นใจมากว่าถูกบล็อกถูกบล็อกเรื่องนี้แล้วไต้หวันเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ย ไต้หวันกับยูเครนเนี่ยนะครับเมื่อเทียบในเชิงของความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ของโลกเนี่ยนะ เทียบกันไม่ติดเลยล่ะ นะเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยเรื่องของไต้หวันเนี่ยเป็นเรื่องที่คงจะต้องติดตามดูแล้วมันเป็นความเสี่ยงอย่างที่บอกในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคอย่างจริงๆเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง YouTube Edge Invest เล่าเรื่องลงทุนให้คุณเข้าใจ